สวัสดีค่ะ เพื่อนแท้ส่วนมากจะมีแค่ช่วงวัยเรียนที่จะเป็นเพื่อนแท้ของเราจริงๆ เพื่อนที่ไม่ได้มีผลเสียประโยชน์อะไรจากเราทั้งนั้น และคอยช่วยเป็นที่ปรึกษาเรื่องราวต่างๆ ในวัยทำงานก็เหมือนกันนะคะ มีโอกาสน้อยมากที่จะได้พบกับเพื่อนที่มีความจริงใจและรักเรามาก เหมือนเพื่อนสนิทในวัยเรียนที่ผูกพันกันมานาน และสนิทกันมากกว่าเพื่อนที่ทำงานค่ะ ชีวิตคู่นะคะ การที่คนสองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันจะเริ่มมองเห็นถึงความเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง หากคู่หรือว่าคนรักเนี่ยไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากันได้ ในที่สุดแล้วก็จะต้องแยกทางกันหรือว่าอยู่อย่างไม่มีความเอื้ออาทรต่อกัน อาชีพหน้าที่การงานนะคะ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต แม้เราจะต้องทำงานแทบจะตลอดเวลาเพื่อหาเงินในการดำรงชีวิต แต่การจัดแบ่งเวลาให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆ หรือว่าการพักผ่อนจะช่วยให้สามารถบาลานซ์ชีวิตได้ดีขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยในการทำงานสูงขึ้น ได้โดยใช้เวลาน้อยลงค่ะ ชีวิตนะคะก็เป็นเรื่องที่ไม่มีความแน่นอน ทุกคนเนี่ยควรเข้าใจและยอมรับว่าทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาไม่มีอะไรจะคงเดิมได้ตลอดกาล ความล้มเหลวในชีวิต ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ดี หากรู้จักเรียนรู้จากประสบการณ์ของทั้งตัวเองและของผู้อื่น เราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตได้ ทุกวันที่ตื่นขึ้นมานะคะ วันเวลาของเราก็เหลือน้อยลงทุกวัน การก้าวเข้าสู่วัยชรา ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ความจริงแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องมาถึงวัยชรากันอย่างไม่มีข้อยกเว้น และวิธีที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เข้าสู่วัยเกษียณหรือว่าวัยชราได้อย่างมีความสุขค่ะ 1นะคะ สุขภาพระยะยาวสำคัญมาก การใช้ร่างกายทำงานอย่างหักโหม พักผ่อนน้อย ทานอาหารไม่มีประโยชน์ และความเครียด จะทำให้ร่างกายเนี่ยสะสมความตึงเครียดเอาไว้ แล้วแสดงอาการออกมาเป็นโรคร้ายต่างๆได้เหมือนกัน การดูแลตัวเองสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตนะคะ จึงเป็นเรื่องที่ควรพัฒนาตัวเองอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ 2นะคะ ไม่คิดเล็กคิดน้อยเมื่อถึงวัยนี้แล้วควรมีความเข้าใจในชีวิตอย่างถ่องแท้แล้วใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข ไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวย ก็สามารถมีความสุขได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นที่ใจของเราค่ะ วิธีการมองโลกของเราจะเปลี่ยนไป เมื่อถึงวัยนี้ไม่ควรที่จะเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นนะคะ แล้วก็ควรใส่ใจกับจิตใจภายในของตัวเองให้มากขึ้น เช่นการศึกษาธรรมหรือว่าการเรียนรู้สัจธรรมของชีวิต 3นะคะ อย่าปล่อยให้ความทุกข์แย่งเวลาที่เหลือของชีวิตของคุณไป ผู้ใหญ่หลายคนนะคะ แม้จะอายุมากแล้ว แต่ก็ยังมีความคิดที่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ หากไม่เป็นดั่งใจก็เกิดความไม่พอใจ กลายเป็นคนที่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองโดยไม่จำเป็น เมื่อคุณนะคะส่งลูกหลานถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะว่าทุกชีวิตเนี่ยต่างมีเส้นทางของตัวเอง และเรื่องบางเรื่องนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นดั่งใจเราได้ทุกอย่างเสมอไป 4 นะคะ ไม่ทวงบุญคุณ การใช้ชีวิตส่วนมากเนี่ยในการทำงานหาเงินส่งเสียเลี้ยงดูบุตรหลานนั้นเป็นหน้าที่ของเรา ในช่วงอายุที่ยังทำงานได้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ การเรียกร้องทวงบุญคุณจากลูกหลานไม่ช่วยให้เกิดความรู้สึกหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ครอบครัวดีขึ้นได้แต่อย่างใดนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นก็อยากให้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานต่อไปค่ะ 5 นะคะ มีความสุขตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้มีเงินทองมากๆแล้วค่อยมีความสุขค่อยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข การขอบคุณกับทุกลมหายใจที่เรายังมีอยู่ในวันนี้เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่หากใครนะคะก็สามารถมองเห็นได้ แล้วก็เข้าใจว่าเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นเรื่องราวของความทรงจำระหว่างทางต่างหากค่ะ ที่จะเป็นความสุขที่เราเอื้อมถึงได้ทันทีค่ะ 6 นะคะ ไม่ฝากชีวิตไว้กับใคร การดูแลตัวเองนะคะ ไม่หวังพึ่งหรือว่าเป็นภาระให้กับลูกหลานวัยเรียนหรือวัยทำงาน หากมีสุขภาพที่แข็งแรง แม้จะอายุเยอะแต่ก็ยังสามารถดำเนินกิจวัตรประจำวันได้โดยไม่ต้องมีคนดูแล แต่หากป่วยนะคะ ก็จะทำให้หมดกำลังใจไปได้ ดังนั้นสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ควรดูแลร่างกายของตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยๆ จะทำให้เราเนี่ยก้าวเข้าสู่วัยชราได้อย่างแข็งแรง สดชื่น แล้วก็มีความสุขค่ะ 7 นะคะ หยุดซื้อของที่ไม่จำเป็น ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เป็นสิ่งของภายนอก การใช้เงินซื้อความสุขที่ไม่มีตัวตนจึงเป็นเรื่องที่อันตราย เพราะคนเราเนี่ยมักจะมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุด หากใช้ชีวิตด้วยการใช้เงินจนหมดไม่มีเหลือเก็บหรือว่าลงทุนต่อยอดใดๆ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยถังแตกก็เป็นไปได้นะคะ 8 นะคะ อย่าเสียเวลากับการเล่นโซเชียล คนวัยนี้ควรใช้โซเชียลในทางที่ถูกต้องได้อย่างสมวัย คือใช้สำหรับติดต่อเพื่อนๆ ครอบครัว อ่านข่าวอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงที่ชอบและไม่ควรจิตตกกับการเสพข่าวปลอมหรือว่าข่าวลบๆค่ะ 9 นะคะ เลิกคิดถึงความผิดพลาดที่ผ่านมาไม่ว่าเราเนี่ยเคยทำอะไรผิดพลาดมานะคะ เพราะว่าทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้เสมอ ไม่ว่าจะร้ายแรงแค่ไหน แต่หากวันนี้คุณสามารถกลับมายืนในจุดที่สามารถตั้งสติได้แล้ว ให้เลิกบั่นทอนกำลังใจตัวเองด้วยการคิดถึงความผิดพลาดหรือว่าปมชีวิตที่ผ่านมาซ้ำๆ เพราะนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้วยังทำให้เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้อีกด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ 10 ไม่จำเป็นต้องแคร์คำพูดคน คนพูดไม่เคยจำ คนฟังไม่เคยลืม หากเรายังติดนิสัยเก็บถ้อยคำตำหนิด่าทอจากใครก็ตาม มันเป็นเรื่องของคนอื่น สิ่งที่เขาพูดไม่ดีถึงเราไม่สามารถทำอะไรเราได้ หากเราไม่เก็บมาคิดซ้ำๆหรือว่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของคนอื่น จะทำให้เราเนี่ยขาดความสุขในการใช้ชีวิตของตัวเองไป เรียกว่าเสียเวลาชีวิตมากเลยทีเดียวค่ะ ทั้ง 10 ข้อนี้นะคะ ก็คงเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนได้บ้างนะคะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ